สวัสดีค่ะ วันนี้พนักงานของมาดามหาสตาฟนะคะ ก็จะมาแนะนำห้องที่คอนโด Absolute Urbano Absolute Sathorn Taksin นะคะ โดยห้องที่นี่ก็จะเป็น one bedroom นะคะ ขนาด สี่สิบ square meter นะคะ โดยจะมี kitchen นะคะ มีตู้เย็น ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เตาทำอาหารนะคะ มีอ่างล้างจาน แล้วก็มีตู้เก็บของต่างๆ มากมายนะคะ อันนี้จะเป็นตู้สวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็จะมีตู้ล็อกเกอร์มากมายนะคะ ก็จะมีที่ดูดควันด้วยค่ะ นี่นะคะ ในห้องก็จะมีเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะทานอาหารค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็น living room นะคะ ห้องนั่งเล่น มีโซฟา แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะทำงานค่ะ มีทีวี มี Wi-Fi นะคะ แล้วเขาก็จะมาชมในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนแล้วก็จะมีประตูนะคะ เปิดเข้าไปนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นขนาด king size ค่ะ จากห้องนอนเราก็สามารถเห็นวิวของ Bangkok ได้ทั่วเลยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ไม่ไกล บี ที เอส นะคะ แล้วก็จะมีเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งทางด้านนี้นะคะ โดยตู้เสื้อผ้าของที่นี่จะใหญ่มากเลยค่ะ มีสี่บานค่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ มีกระจกกั้น มีฝักบัวอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ โดยห้องนี้จะอยู่ที่ราคา สองหมื่น บาทนะคะ ขนาด สี่สิบ ตารางนะคะ อยู่ที่ชั้น สิบ ค่ะ มี เอ ซี สองตัวนะคะ มีแอร์สองตัวค่ะ นี่ค่ะ โดยเฟอร์นิเจอร์นี่จะคุณภาพดีมากค่ะ ตกแต่งสไตล์หรูหรานะคะ มีตู้เก็บของด้านล่างด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีโต๊ะทำงานพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนทางเข้าประตูห้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ